เออ <coughs> ก็สวัสดีคนดูนะครับเนื่องจากเราหายไปนิดนึงนะหายไปไม่นานหรอกเดี๋ยวนี้ผมพามาเก็บแมลงนะ แมลงที่ ที่อะไรวะ อ่า ดินแดนเครื่องจักรนะ ซึ่งวิธีเก็บมันก็จะแปลกๆหน่อยก็คือนี่เป็นปลานะ ปลามันอยู่ในน้ำใช่ปะเราก็ต้องวิ่ง เราก็ต้องเอาง่ายคือให้วิ่งให้เร็วกว่ามันอะให้ทันมันแล้วก็วิ่งไปถึงตัวมันปุ๊บกดเก็บเลยนะ อืม แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้นะ เป็นแมลงที่บินอยู่เรา ซึ่งเราต้องกดรูปดวงตาเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถเก็บมันได้นะครับนะ หากัน นี่นี่ต้องกดดวงตานะ ถ้าเราไปกด skill ขโมยก็คือไม่ได้ เห็นปะไม่ได้ เราต้องกดรูปดวงตาเท่านั้นนะ นี่มันค่อยจะเก็บได้ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปเก็บตัวต่อไปเลยนะแป๊บนึง อยู่ไหนวะ วิธีการเก็บมันจะแปลกๆหน่อยนะ ก็คือหายากหน่อยนะ ต้องกดเช็คก่อน สแกน ตัวนี้เราก็ต้องวิ่งตามมันนะ มันอยู่ตรงไหนแล้วก็กดเก็บตรงนั้นแหละ ตัวนี้ไม่ยากหรอก มันอยู่ตรงนี้เราก็กดเก็บรัวๆไปเลย เดี๋ยวก็ได้ โอเค แล้วก็ตัวต่อไป ไหนวะ แป๊บนึงนะ สแกนกัน หาก่อน อันนี้เป็นท่าบินหมัดนะ ก็คือผมเก็บแต้มครบ เก้าพัน แล้วแหละ แล้วก็เอามาใช้เพราะว่ามันกระโดดสูงดี ไหนวะ อืม ในมินิแมปเห็นเต็มเลยนะ แป๊บแป๊บแป๊บ มันจะมีตัวมังกรนะตัวนี้มันจะยุ่งยากหน่อย ยุ่งยากหน่อยแต่ก็ได้แหละ เดี๋ยวหาตัวที่หาเจอก่อนแล้วกัน ไหนวะ โอ้ยนั่นเป็นกล่อง เอ้ย อะไรวะ นี่อ๋อเราเห็นเราวิ่งเก็บเลยแล้วกัน อ๋อ นี่เจอแล้วเจอแล้ว ไอตัว โดนอะไรวะ ไอแมลงตัวนี้เราต้องตีนะ ไอแมลงที่มันกระโดดอยู่ในรูเราต้องตีมันตีให้โดนแล้วมันก็จะตายพอมันเดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์ไอหีบสมบัติกันแป๊บนึงนึง หีบสมบัติตัวอันนี้น่าจะต้องตีให้มันตายนะเราค่อยเก็บหรือเปล่าวะ อ๋อโอเคโอเค ต้องตีด้วยเหรอวะ หีบสมบัติโง่ๆเราต้องตีมันด้วย ซึ่งไอ้แมลงตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วตอนมันกระโดดเราต้องตีให้มันโดนนะ เราก็จะเก็บมันได้ เก็บเอาไฟทิ้งเอาไฟออกก่อนนะมันเปลืองนะ อืม นี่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 แมลง เจอแล้วเจอแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะ กดดวงตาไป เก็บเลย แมลงตัวต่อไปอยู่ไหนวะ หาก่อนนะแป๊บนึง อ๋อ เจอตัวเดิม ตีให้โดน นี่วะ ตีโดนมันก็จะ ถ้าตีโดนก็จะไม่ลงรูนะ เราก็จะเก็บมันได้นะ ระวังด้วยนะ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระรอกนะคุณดู กระรอก ซึ่งถ้าเรา ถ้ามันอยู่บนโขดหินหรือต้นไม้ เราไปยืนใกล้ๆมัน มันจะกระโดดเกาะไหล่เรานะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากนะ ตรงนี้ แต่ผมข้ามไปแล้วว่ะ นี่นี่นี่ ซ้ายมือมันจะมีตัวอยู่ ผมอยากให้มันเกาะไหล่ผมนะ ผมต้องหามุมดีๆนะ ให้มันล่อนลงมา อ๋อ ตก ล่อนไม่โดน ไปเก็บแมลงต่อดีกว่านะ นี่ปะ แล้วก็วิ่งตามไปเรื่อย เดี๋ยวรอมันหยุด อ๋อ มือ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  มือลั่น มือลั่นโทษที โอ้โห เหี้ย อ่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ไล่เก็บเรื่อยๆเลยนะ อยู่ไหนวะ หาก่อน ไอตัวมังกรอ่ะ มันจะมี มันจะมี อันเรียกอะไรดีว่ามังกรหรือนกวะ เอาเป็นมังกรแล้วกัน มังกรน้อยนะ สแกนหาแป๊บนึง บางทีมันก็มองไม่เห็นนะ แบบผมปรับภาพให้มัน ให้มัน ให้มันแบบกากลงนะ เราต้องได้ไปปรับภาพกลับแล้วแหละ แต่ว่ามันจะกินแบตแล้วก็กินพื้น กินนี่ไงกระรอก มันมาเกาะไหล่เราแล้ว ถ้าเรายืนนิ่งๆนะ เห็นไหม ต้องปรับภาพกลับมาเหมือนเดิม รู้สึกมันไม่ นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้คือเราต้องวิ่งตามมันนะ วิ่งตามมันแล้วมันก็จะมีจังหวะที่มัน ที่มันจะให้เราอันนี้เองอ่ะ เดี๋ยวเราก่อน วิ่งตามมันไปเรื่อยเลย แล้วกดเก็บ เออ นี่นี่ ถ้ามัน ถ้า ถ้ามันไม่บินไกลก็เก็บง่ายนะ ก็คือวิ่งตามมันเรื่อยๆเลย แล้วก็เก็บมัน แต่ถ้าจังหวะบนภูเขาเงี้ย คือจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วมันจะมีให้เรากด เดี๋ยวผมหาก่อนเผื่อมี อืม ได้มาสองตัวแล้วก็ลอก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมี อยากให้เห็นช็อตหนึ่งอะ เดี๋ยวหาก่อน จังหวะที่มันล่อนลงภูเขาเงี้ย อัน อันนี้มันจะเก็บยากหน่อย แต่ว่าเก็บได้ ที่ไหนวะ หาก่อนมันต้องมีแหละ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่นี่มันจะวิ่งลงเขาใช่ปะมันก็จะมีให้เรากดอัตโนมัติเรากดไปเลยนะแล้วก็รอ แล้วก็ต้องบินตามเพื่อไปเก็บมันซึ่งอันนี้มัน มันเก็บได้อยู่แล้วแต่ว่ามันยุ่งยากหน่อยเฉยๆแค่นั้นแหละ แล้วคือเราต้อง นี่มันหมดเป็นด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่เห็นไหมมันก็จะหยุดเองแบบนี้ ก็ เดี๋ยวผมพาไปอัพแมลงด้วยนะเก็บเสร็จเดี๋ยวให้เก็บให้มันได้สักหน่อยก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปอัพด้วย ซึ่งตรงอัพผม mark ไว้แล้วเนี่ยเห็นปะ ขวาตรงขวามืออะ เพราะว่าแรกๆผมเห็นว่าเออถ้าตรงพื้นที่ไหนที่แมลงมันแปลกแปลว่ามันต้องมีที่ให้อัพนะ ซึ่งตรงนี้แมลงมันแปลกนะมันไม่เหมือนกับที่อื่นผมก็เลยคิดคิดว่ามัน น่าจะมีให้อัพ ผมก็เลย มา มาเก็บอืมจริงๆไม่ได้ตั้งใจมาเก็บนะ วิ่งเก็บโง่ๆเนี่ยแล้วแบบคือแบบมันมีแบบมันวิ่งเข้ามาในหัวนะความคิดนะ โหตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นป่าหมอกเขตร้อนแล้วเนี่ย หมอกเต็มเลย เป็นพื้นที่ที่รู้สึกว่าอันตรายมากรู้สึก ไม่ค่อยปลอดภัยวะ แต่ว่าก็ต้องมานะคนดูนะตรงนี้นะ แรกๆว่าจะลงตอนเช้าเลยคลิปนี้แต่ว่าหลับนะ นอน ตัวนี้อีกแล้วเหรอ อย่านะเว้ย โอ้โห มันต้องบินอีกแล้วเหรอ อย่าเพิ่งบินไปไกลนะฮัลโหล เก็บเลยเก็บกลางอากาศเลยช็อตนี้ ก็เท่ดีนะเท่ดีนะแต่ว่าขี้เกียจบินบินไปที่อื่นนะถ้ามันบินลงเขาไปเงี้ย อืม โอเคนะก็ตรงนี้มัน ค่อนข้างจะมีลูกเล่นและกับดักเยอะหน่อยนะ เท่าที่เล่นมาก็โดน กับดักล่อลวงไปเยอะแล้ว อันนี้กดผิดนะ พอดีตรงขวามือมันจะมีรูปม้าแล้วก็รูปหูข้างล่างใช่ไหมผมกดรูปหูแหละแต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าแต่ว่ามันไปโดนม้านะ ตีไม่โดนนะวะ ตีมั่วเออโดนแล้วเออตีมั่วๆไปเดี๋ยวมันก็มันจะมีอยู่ บางตัวก็มีอยู่สี่รูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะซึ่ง โคตรเชี่ยเลยนะ อ่า มีเสือมีเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหลบก่อนแป๊บนึง ไม่ค่อยอยากสู้กับเสือนะ เพราะมันเสียเวลา <laughs> ไม่ใช่หรอก เออหลบหลังต้นไม้ไป หามุมดีๆนะ เก็บเลย ไม่อยากสู้กับมันนะ ผมเคยรอบรอบนึงเคยโดนมันตะขบด้วยแม่งโคตรแรงเลยนะ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้อัพ อ่า อัพ ค่าพลัง เพราะตอนนั้นแบบ กำลังบ้า quest อยู่ เหมือนคลิปที่ลงไปนั่น คลิปที่ลงไปนั่นแหละ ทำตัว quest นะไม่ได้เอาเวลาไปทุ่มเทกับพลังเท่าไหร่นะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องก็รู้สึกว่าต้องหานี่แหละ หาแบบเริ่มหาพลังแล้วเพราะว่า เพราะแล้วเพราะว่าไป พี วี พี รอบนึงมาแล้วแบบแพ้ยับเลย เลเวลเท่ากันนี่แหละ แต่ว่าคู่อื่นเขาตีกันโคตรนานนะ เพราะว่า พลังมันเยอะแล้ว ซึ่งของผมไปตีนี่ผมใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงยี่สิบวินะ ผมแตกเลยนะ เพราะว่าค่าพลังมันต่างกันเยอะเกิน อืม ไม่น่าจะมีมั้งเดี๋ยวเราไปอัพ เดี๋ยวพาไปอัพดีกว่านะ เดี๋ยวขอชมวิวตรงนี้ก่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ซึ่งตรงอัพมันก็อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือเกาะแห่งเครื่องจักรของเรานะ มันจะอยู่บน หน่อยๆ นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปอัพแมลงเลย จุดแมลงมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ไหนวะ ข้างใต้นกอะ ข้างใต้รูปนกอีก นี่นี่นี่ตรงนี้ มองดีๆนะบางทีมันก็ มองยากนะ สักครู่ อาจใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันโหลด
可不是嘛，我也听说了，说是与先秦时期的那只穷骑士颇有渊源呢。
มาเลยนะวิ่งตามผมมาเลยนะทุกคนนะ
封山之策
มันจะอยู่ขวามือนี่แหละ กดเลย เพิ่มความรวดเร็วนะเออ นี่ตรงนี้ก็อัพแมลงนะทุกคนนะ ใครที่มาอยู่เกาะนี้แล้วก็สู้ๆนะ เอาเป็นว่ามีสาระแค่นี้แล้วกันนะ ผมไปนอนต่อแล้ว